ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดมหาสารคาม บุคลากรศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง ประกอบด้วย นายภาสกรชมพูบุตร ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง ครูผู้ช่วยจำนวน 2 คน ครูอาสาสมัครจำนวน 1 คน ครูกศน.ตำบลจำนวน 5 คน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 9 คน และบรรณารักษ์จำนวน 1 คน รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2565 ไตรมาสที่ 1 และ 2 ของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอกุดรัง มีจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2514 รวมทั้งสิ้น 1,032 คน มีจำนวนนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ NNET คิดเป็นร้อยละ 75 และจำนวนนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 72.88 การศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง ได้ส่งเสริมการจัดกิจกรรม ฝึกทักษะอาชีพระยะสั้น 1 อำเภอ 1 อาชีพ รายวิชาการทำอาหารขนม หลักสูตร 3 ชั่วโมงจำนวน 8 กลุ่ม ฝึกทักษะอาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียน รายวิชาการทอผ้าพื้นเมือง และการย้อมสีฝ้ายจากสีธรรมชาติ หลักสูตร 40 ชั่วโมงจำนวน 8 กลุ่ม และฝึกทักษะอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตร 3 ชั่วโมงจำนวน 25 กลุ่ม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้กับประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่อำเภอกุดรังทั้ง 5 ตำบล การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม โครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ในหลวงรัชกาลที่ 9 และการทำน้ำยาล้างจาน การศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง ได้ดำเนินการส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอกุดรัง ดังต่อไปนี้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านระบบสื่อออนไลน์ ทั้งเว็บไซต์ห้องสมุดประชาชนอำเภอกุดรัง และแฟนเพจกศน.อำเภอ แฟนเพจกศน.ตำบล ทั้ง 5 แห่ง การดำเนินงานนโยบายเร่งด่วนของภาครัฐประจำปีงบประมาณ 2565 ดังต่อไปนี้ การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง โครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.การพัฒนา Digital Learning Platform แพลตฟอร์มการเรียนรู้ของสำนักงานกศน.ตลอดจนการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ และให้มีคลังสื่อการเรียนรู้เป็นสื่อที่ถูกต้องตามกฎหมาย ง่ายต่อการสืบค้นและนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาสื่อการเรียนการสอนด้วย Google Platform ส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ที่เน้นการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับแต่ละช่วงวัย การจัดการศึกษาและการเรียนรู้ที่เหมาะกับแต่ละกลุ่มเป้าหมายและบริบทพื้นที่ โครงการส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ส่งเสริมการจัดการศึกษาที่พัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับกลุ่มเป้าหมายพิเศษ เช่น ผู้พิการ ออทิสติก เด็กเล่ร่อน และผู้ด้อยโอกาสอื่นๆ โครงการกศน.ปักหมุด เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส โครงการให้ความช่วยเหลือเพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 การส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัลและทักษะด้านภาษาให้กับบุคลากรกศน.และผู้เรียน โครงการภาษาต่างประเทศ การสื่อสารด้านอาชีพ การสร้างอาสาสมัครกศน.เพื่อเป็นเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในชุมชน โครงการส่งเสริมและพัฒนาอาสาสมัครกศน. โครงการสร้างการรับรู้การเข้าถึงระบบมาตรฐานความปลอดภัย สถานศึกษา MOE Safety Center และโครงการพาน้องกลับมาเรียน โดยศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง มีรายชื่อที่ต้องดำเนินการติดตามจำนวน 27 คน ดำเนินการติดตามไม่พบตัวตนในพื้นที่อำเภอกุดรังจำนวน 15 คน ติดตามพบตัวตนและศึกษาต่อกับทางศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดรัง ในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 12 คน